สวัสดีเจ้า วันนี้พามาตกกุ้งแม่น้ำอิงนะเจ้า ทางลงนะเจ้าชันชันเจ้า นี่ลุ้นกันนะเจ้าว่ามานหรือเปล่านะเจ้า หาลงได้ไหมเนี่ยแม่
ไม่เอาอะ ผมไม่ได้ตกก็วันเนี้ยไม่ได้ลง
ฮะไม่ลองดูอะ
อืม
มันบอกให้เลี้ยวอีกมองนึง
นี่ก็บอก ได้มาแล้วได้มาแล้วเจ้าตัวแรก อืม บ่าวไทบ้านเจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแรกเจอหมานแล้ว ไหนไหนไหน โอ้โหกุ้งกุ้งกุ้ง
เอาละตัวแรกมาแล้ว
อืม ตัวใหญ่อยู่นะเนาะ
คันมันอ่อนแทวะนึกว่ามันเกาะไหม
นะ นะโชกุน
มันเกี่ยวกัน
เออ หมุนติ้วติ้วละ
เบ็ด เฮ้ยได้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 
เฮ้ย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 ขึ้นมา ตัวแรกตัวแรกเร็วเร็วว้า ได้แล้วตัวแรก เร็วไอ้จ๋อจ๋อ ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งไปนี่ ตัวแรก เออได้แล้วตัวแรกของโชกุนเจ้า โกงละโกงละโกงละ พี่น้องเอ้ย
ไม่มีตัว
ยังไง โอ้
มันเอาเหยื่อไปกินแล้ว
อ่ะมาแล้วตามมาแล้วตัวที่สาม ตัวที่สามตัวมาแล้วรอบนี้เป็นของต้มแล้วนี่
นี่ มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวย
ตัวสวย ย่างย่างย่าง เราต้องเริ่มมา
ติด
ติดมา
ติดติด
ปิดเบรกนะ เดี๋ยวออนไป
ได้กับได้ได้กับได้ พี่น้อง มาลุ้นกัน
จวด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 
มาได้แล้วได้แล้ว โอ้ นี่ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
เห็นแล้ว
โอ้ย
ที่สอง
สสส
ติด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 
ฮะเตรียมเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ติดแล้ว
ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว อือ
นี่
วันนี้ยอมให้ก่อน
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ เอ้ย เอ้ย
อืม
เอ้ย ถือว่ามันอยู่เอ้ย
อืม
โอ้คันยาวพอ
ตอนหัวค่ำมาติดเจ้าแล้วต่อตอนค่ำรู้สึกว่าห่างๆละ นี่วิธีเจ้าไทยบ้าน นี่ตกกุ้งกันเจ้านี่ อีกทางนึง นี่เจ้า ชาวบ้านก็หาอยู่ปุ่นเจ้าเจ้าตะฟังในเรือเจ้า รู้แต่หม้อ ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ใครใคร
โอ้
อืม
เจ้า ตัวนะ
ยกทางมันบีบติดเองเลยเมื่อกี้ ตัวต้องว่าใกล้ๆแต่ฟังปุ๊บตัวขใจหมุน อันแต่
อยู่ด้วยกันก็ได้ดิ
นี่อะไร ตัดหมดอ่ะเรือรวมนั้นหลุมเดียวอ่ะ
หืม
มันก็น่าจะรวมกันมั้ง
ป่ากดกวนก็ไอ้ โอ้มีฮอตปูเลยเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ต้องมา
อู้กุ้ง
ก็มาจับมันเดินห้อยมาช่างหาก็ไม่เจอกอเบ็ดสายหาก็ไม่เจอว่ามันตัวมันอยู่ไหน สวัสดีครับ
นี่
เดินผ่านกล้องเสย เสิร์ฟเร็วๆแรงๆแรงๆเร็วๆ โอ้ยช้าไป สกุลช่างช่างถึงตัวปุ๊บหัวตัวหนักๆปุ๊บให้ให้เร็วขึ้น
ไม่รอด
หรือว่าตะกัวหนัก
หืมกุ้ง ไม่ใช่ป่ะน้ำเดิม
อุ้ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ได้ยังไง
นี่ได้แล้วเดี๋ยวกุ้งมาโชว์ในกล้องเลย
เออ
ไงอยู่
ตะขอก็เป็นตะขอมัน
แหมสักหน่อยเถอะแหมไปไม่ได้โฟกัสเลย ตัวใหญ่แล้วเจ้า
ไม่ได้ตัวใหญ่
เห็นไหม
เดี๋ยว โอ้
เข้าไป
โหได้แล้ว
เฮ้ยเอ็มตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ปะเลย
เต็มไม้เต็มมือเลยไหม
ตัวใหญ่ปันได ประมาณ เจ็ดแปดขีด
โอ้ย เอาเอาเอา
เนี่ยนอนคันอีกแล้ว
เออมันต้องตั้งกว่านั้นอะ
นะสกุลมันต้องตั้งคัน อ่ะเร็วเร็ววืดเลยวืดเลยบ่ต้องล้อละวืดเลยบ่ทันแล้วปล่อยแล้ว <laughs> มันโชกุนย้อนสายคือมันไงย้อนสายปุ๊บมันทิ้ง เอ็มมันไฟแจ่มอ่ะมันเห็นเอ้ยเราไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว อือมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้พี่น้อย
กล้ามฟ้า
นั่น
กล้ามฟ้า
ทำไง
พลาดโอ้ย อุ้ยเอ็มเอ้ยเดี๋ยวนิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไม่เห็น
เออ โอ้ติดขา
ฮาดหน่อย
ติดขา
โอ้ตัวยังไงทีนี้โดนแน่
ดอก โอ้โห
โดนแน่
พี่น้อย พอละ วัดจับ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 ลุดลุดลุด
ดี
ปะต ตัวใหญ่ เนาะโอ้
โอ้โหนี่ กล้ามยาว โอ้ ยอมแพ้กลับบ้านไปนอนเออ
โอ้ย
กลับบ้านไปนอนเถอะ
เอ็มจะอยู่ต่อวะ
ให้ตกพื้น ก็แปลกนะปรากฏกุ้งตัวก็ติ้ง
อืมตัวกระจิ้วหนึ่งเขาก็
เป็ดซุย
นี่ดูดูนี่ดูนี่
เบาแง่
ตึงละ
อือเอาได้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 
ได้ ได้
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคนเป็นโชกุน
ได้ ได้
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย มามา มาเร็ว นี่ มาเร็วมาเร็ว
ยังบอกครับ ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ห้อง
เฮ้ยไหนไหนมาใกล้ๆแล้ว
ตัวน้อยอันนี้กล้ามส้มๆนี่นี่
หมดสวนคำกูแล้วไปหมดสวนละ
อันนี้เป็นก้ามส้มไหน ไหนเดี๋ยวไฟ
ปล่อยอ้างเอา
โอ้ ไป
เห็นเก่งเลย
อันนี้ก้ามส้ม
รู้ เออห้าตัวเข้าค่าแล้วพอจับปุ๊บเอ็มได้เลยอ่ะ
เออเออยังมี
โอ
แทบจะไม่พ้ลาดเลย
ตะกี้กามฝาเนาะ
ได้ละ อืม
นี่กามส้ม
เพราะว่าน้ำเย็นนี่
โอ้
มีเวลาอยู่ด้วยกำลังสามทุ่มอีกเดือนก็ได้
โอ้
นอนสี่ทุ่มก็บอกขนม
อืมถ้าถ้าตกใส่โมงมันนะทุกคนมันจะค่อยๆยืดไปเลย หลายอันนะ
ปะกลับได้แล้วลูก ป่าป่าป่าได้โชกุได้ถึงตัว
ตอนใต้กำลังจะได้กึ๊บ ตู้กำลังเก็บตัวใต้
ลุยแต่ นี่พอทางได้เถอะ ทางขึ้น
ดูละดูเรื่องมันเป็นยังไง รุดเลย
นี่มา ได้ไหมเมย์ได้ปลาไหม
ได้ปลากายตัวหนึ่ง
ไหนขอดูหน่อย
แล้วก็กุ้ง
ผลงานชาวบ้านเจ้า
อือหือได้หลายนะเพราะตัวเยอะๆนั่นกุ้งเขา
โอ้ เดี๋ยวก็ยังแม่ขอดูเหรอ
มีปลากายด้วย
โอ้ยพี่น้อย นี่
การเวทลุงน้อยน่ะเนี่ย
น่ะน่ามีปลาปลาตอง
ลุงน้อยลืม
ปลาตองแล้วก็กุ้ง
อืม
เนาะ
ด่านนักขวางแล้ว อืมเขาได้ตัวใหญ่นะ
อ่าไป
อืม
ดู
โอ้ กุ้ง
โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเจ้า
หน้าของ
มามาถึงบ้านแล้วเจ้า มามาดูผลงานกัน
หนึ่ง
นี่
สอง
ดูตัวนี้ไข่กันนี่พ่อ เนี่ย
สาม
โอ้ตัวนี้เนาะกามเนาะ กามฟ้านี่
สี่ ห้า หก
โอ้
เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสองตัวพอดี
โอ้ โลนึงพอดีเจ้ากุ้งเป็นเป็นเดี๋ยวไข่เทียมเขาบอกเป็นพอนะดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย
อืม
เดี๋ยวได้ไข่ตัวหนึ่ง สิบสองตัวไปเดี๋ยวเขาลองช่างพอละ เนาะผลงานเขาเนาะ
กิโลนะ กระมังมีช่างแล้วตะกี้สองขีดกว่า อ๋อได้อยู่โลนึง
โอ้ ได้ประมาณโลนึงเจ้าเนาะ
อืม
กับกุ้งสิบสองตัวเจ้าโอ้
กิโล
นาน ยกใหม่ๆเลย
เป็นสอง
ถ้าจะได้ก็เก็บไว้นะเจ้าแล้วก็ถ้าจะได้กินก็ เผามากๆเลยนะเจ้าเนี่ยมากๆเลยดูขอกุ้งเลย
นี่